จ้าอันเดี๋ยวป้าบุญกะสิคั่น คั่นน้ำผลไม้รวมเด้อค่ะก็มีบักส้ม มีบักส้มค่ะแล้วก็บักนาวบักนาวแล้วก็อันสตรอเบอรี่แล้วก็บักเขือเทศเด้อค่ะ นี่ค่ะแยกกากเด้อค่ะคั่นส้ม คั้นส้มนะคะ อ่านี่นะคะเราหันทางนี้ โอเคค่ะ แยกกากเด้อค่ะ ค่ะดีปะค่ะ แยกกากนะคะกากก็จะออกทางนั้น เครื่องคั้นผลไม้นะคะแยกกากค่ะอันนี้บักนาวนะคะ แรงเลย อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ นี่สตรอเบอรี่ค่ะ ป้าบุญกะทิคั่นนั้นกาว่าเต็มโหลนี่แหละค่ะพอดีเอาสตรอเบอรี่ใส่กันค่ะ มะเขือเทศกันที่หลัง ป้าบุญมากินนั่นน้ำผลไม้รวมเด้อค่ะ แบบคั้นแยกกากค่ะ ค่ะ ใส่บักเขือเทศกาว่าให้มันเต็มมันเต็มมันเหยือกน้อยๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราที่อยากบอกที่บ้านถอยนี่ลงก่อน ถ่ายอันนี้ถ่ายคลิปอยู่ นี่ค่ะ เมื่อนขอบคุณค่ะพอดีพอดีนี่ค่ะเอามา กาว่าเต็มมันนี่พอดีค่ะเต็มเหยือกพอดีพอดี ค่ะ อันนี้เริ่มเริ่มเหยียบแล้วต้องปิดไว้ก่อนค่ะถ้ารู้ว่ามันจะอันนั่นก็ปิดไว้ก่อนนะคะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันส้มน้ำบักนาวสตรอเบอรี่บักเขือเทศนะคะนี่ กระปุกนั่นสิกินกะสิเอาใส่น้ำแข็งล่ะค่ะ ใส่น้ำแข็งเย็นๆเลยค่ะนี่ อ่า นี่นะคะเครื่องอันคั่นส้มอันเอ่อคั่นส้มมันผลไม้นะคะแยกกากนี่ค่ะกากนี่ก็อันจะออกเป็นสีละค่ะเราใส่อีกก่อน น้ำมันก็จะเหมือนอยู่ค่ะ ค่ะน้ำก็หมดแล้วล่ะค่ะนี่ โอเคค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวป้าบุญก็จะไปใส่น้ำแข็งละค่ะนี่ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมคลิปป้าบุญขอบคุณหลายๆค่ะ